รอบเนี้ยถ้าวัดไม่อยู่ให้ถีบหน้า มา สีดำมาหน่อย หลายคนเจมบอกไม่ค่อยใช้สองใบหลิวเลยนี่นะครับกุ้งกิ้งกุ้งกิ้ง สองใบหลิว ไม่ค่อยชอบใช้หรอกพอใช้สองใบหลิวมันเรียกปลาดีแล้วแบบมันกัดง่ายอ่ะ ไม่ค่อยอยากใช้อ่ะมันได้ปลาไวอ่ะก็เลยชอบปลดเป็นใบหลิวเดียวแต่ถ้าบอกว่าใช้ให้ดูได้ไหมได้มาวันนี้มาดูกันสองใบหลิว โอ้ย สายฟู เดี๋ยวมันจะกัดข้างหน้านี่คอยดู นี่ไง พูดยังไม่ทันขัดคำเลย หลุดไปละ เห็นปะสองใบหลิวมันตีไม้เดียวแล้วกัดเลยอ่ะผมไม่ค่อยอยากใช้เท่าไหร่ ถ้าคุณอยากได้ปลาไวก็ใช้สองใบหลิวถ้าคุณอยากแบบ เน้นอารมณ์อ่ะ ขึ้นมาอย่างเงี้ย ก็ถอดเหลือใบหลิวเดียวแล้วแต่ชอบ แล้วแต่ชอบไม่ชอบก็แล้วแต่ หนึ่ง สอง สาม เดี๋ยวตัว นี่ไง <laughs> เหยื่อต้นกล้วย ส่วนปลาอยู่พื้น สีดำสีดำนะครับ อยากได้ปลาไวใช้สองใบหลิวสูตรลับ มันเรียกปลาดี เห็นปะ
วะ
นู่นอ่ะ เห็นปะ กัดอีกแล้ว โอ้โห ดึงสวนมือ อย่าเล่นกับพี่ไอ้น้อง <laughs> อยากได้ปลาไวให้ใช้สองหลิวนะครับ กัดง่าย X2 สีดำตัวเล็กสเปค X2 สีดำ ขีดหนึ่งสวยงามไป นี่นะครับเหยื่อเสียทรงเลย ปากจะฉีกไม่น่าฉีกไม่น่าดึงคืนมาเอ้าทะลุไปคลิปอีก ดู เป็นค่ายอื่นขาดไปแล้วกบยางราคาแค่นี้ นี่เป็นไง คืนเหมือนเดิม เลือดปลาเลือดคนเนี่ยอ๋อไอสัตว์เลือดคน <laughs> ไอ้เหี้ย อ่ะเอาใหม่
มีตัวหนึ่งนะ
ตัวสุดท้ายแล้วเนาะเขาจะมืดแล้วเนาะตะกล้องเนาะกล้องไม่เห็นแล้วไง
ไหน
เห็นยัง
ไหน
น่ะตกแล้ว
มาแล้ว
มา โอ้โหกัดเลยอ่ะไม่อยากให้กัดเออคือไม่ค่อยอยากใส่สองใบหลิวอ่ะ ตีลงกัดเลยตะกล้องเห็นปะ
ไม่รู้เห็นหรือเปล่าไม่แน่ใจ
ไม่เห็นไงเพราะว่ามันกัดไวเกินอ่ะ แต่กล้องซูมไม่ทัน อ่ะดูนะ น่ะกัดอีกแล้ว ดู แล้วกล้องเก็บมาดีกว่าผมอยากได้พุ่มนี้พุ่มเมื่อกี้มีแต่แหวนๆอ่ะ ผมเอานี่ไอ้ร่องผักตรงนี้อ่ะ น่าจะมีตัวโตให้เราหน่อย
เอาตัดคลิปนะ
เนี่ยเดี๋ยวลุงผักตรงนั้นนะ อ่ะ
ไหนอ่ะ
เห็นยัง
เออเห็นละ
ฮะ
เห็นละ
เห็นว่าตะกล้องใกล้ๆขนาดนี้ เห็นไหม เนี่ย ไม่เอาอ่ะ ผมยกออกมาเฉยเลยนะไม่ได้วัดนะ ไม่อยากวัดอะตัวมันเล็ก ร่องผักร่องเดิม ยัง
ไหนอ่ะ
เนี่ย
ไหนวะ ตรงไหน
ที่เดิมเลยเนี่ย
อ๋อ
แต่กล้องเริ่มมองไม่เห็นละ กัดแล้วเนี่ย โอ้ ส่งลง หาเอ้ยตัวเล็กปล่อยมันไป สะบัดทิ้งอะครับ สะบัดทิ้งสะบัดขว้างเลยแล้วตัวเล็กกัด ผมแกล้งวัดเบาเลยแล้วตัวเล็กกัดอะ จำไว้ถ้าใช้2ใบหลิวปลามันกัดไว้ ถ้าใครอยากได้ปลาเร็วก็ใช้ใบหลิว2ใบหลิวซะ มารอบนี้ ขอตัวปิดคลิปนะท่านผู้ชมจะเล็กก็ใหญ่ขอปิดคลิปแล้วกันไม่สะบัดทิ้งละเพราะว่ามันมืดนะครับ มา เอาสายฟู่กล้องเห็นไหม ข้างหน้าแล้วเนี่ย สายมันฟู่ ทำไม พุ่มเดิม ปาดไม้ไอ้บ้าอุตส่าห์ตั้งใจละ เฮ้ย กัดดีชิบหาย กัดหลุดเป็น10แล้วอ่ะสีดำสีเดียว เอาใกล้ๆตรงนี้
ไหน
เสียบนี้ ดู ตัวนี้ตัวเริ่มสวยแล้วนะ แต่ก็ยังชิวอยู่ เรามันทำไมชอบทำปลาหลุดวะ ให้ท่านผู้ชมรู้ไงว่าของเรากัดดีจริงเราเลือกปลาที่คู่ควรกับเรา อ่ะ รอบนี้ถ้าวัดไม่อยู่ให้ถีบหน้าเลย แต่มันต้องกัดก่อนนะ
กี่ที
ถ้าวัดไม่อยู่นะให้ถีบหน้าเลย
กี่ที
ฮะ
กี่ที
ทีนึงเอา
นอนอยู่ตรงกล้องเลยนะ
ถ้าวัดไม่อยู่นะไม่เกี่ยวกับไม่กัดนะ แต่ผมจะวัดดีๆคือวัดดีๆมันก็อยู่ เอายัง กัดไม่โดน โอ้ ช้ำไหม เรียบร้อย อดถีบผมนะครับ โอ้ดีเลยโอ้ หลุดข้างหน้ามืดแล้วบอกแล้วอยากได้ไวอยากให้ปลากัดไวให้ใช้2ใบหลิวนะครับ วันนี้ก็เท่านี้แหละครับ เจ็ทเข้ x2 2หลิวแถมอยู่แล้วจะชอบใช้หลิวเดียวหรือชอบใช้2หลิวก็แล้วแต่ท่านชอบเลย แถมให้อย่างนี้เพียงแค่ว่า2หลิวปลามันกัดไวแค่นั้นวันนี้ไปละตีให้ดูแล้ว2หลิวใช้ได้เหมือนกันทั้งคู่เพียงแค่ว่า กลัวได้ปลาเยอะแค่นั้นนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วย ส่งงานในกลุ่ม AjFrog FC ซื้อ1แจก100เป็นไง
โย่สวัสดีครับผมเป็นไง
ไป
หลังจากชมคลิป เจ็ทเข้ ตัวสีดำเสร็จแล้วนะครับ อยากจะบอกว่า เจ็ทเข้ มีขายเว้ย นอกจากมีขายแล้วทุกวันอาทิตย์อย่างนี้ เรามาอยู่หน้ากลุ่ม AjFrog FC พูดคุยปรึกษาส่งผลงานเหยื่อ AJ เราจะมาสุ่มแจก เจ็ทเข้ กัน จากผู้ที่ส่งผลงานสวยๆทำถูกกฎกติกาของอาทิตย์ที่ผ่านมา มีใครกันบ้างนะครับ เยอะแยะเลยก่อนอื่นผมจะยกตัวอย่างทั้งคนที่เข้าร่วมสุ่มได้และเข้าร่วมสุ่มไม่ได้1สุ่มของท่านคือ1ฉลากนะครับ1โพสต์นั้นคือ1ฉลากถ้าคุณส่งผลงาน10โพสต์คุณก็มี10ฉลากนะครับอาทิตย์นี้คนส่งผลงานเยอะมากเลยนะครับ อย่างท่านแรกนี่นะครับฟ้าหลังฝนจะทนได้ไงนี่ครับผมกระสงด้วยทั้งกระสงทั้งช่อนเลย อย่างนี้ไม่สามารถเข้าลุ้นได้นะครับ อันที่ลุ้นได้จะเป็นแบบนี้ก็คือ1เลยถ่ายรูปคู่ปลา2อ้าปากเห็นเหยื่ออยู่ในปากปลาชัดเจนนะครับ3เนี่ยถ่ายรูปคู่หน้าปลาอยู่อย่างเงี้ย นี่คือสิ่งที่ผมจะเอามาในการสุ่มเพราะอะไรรู้ไหมเพราะการปลายืมการเอาปลาตลาดมาเกี่ยว บางทีแบบโอ้อยู่ในบ้านเลยอยู่ในตู้เสื้อผ้าเลย เอาไปถ่ายรูปปลานอนอยู่ข้างตู้เสื้อผ้าไม่มีใครเขาทำกันหรอกครับ ถูกไหมเอาปลาไว้ในตู้เสื้อผ้าไม่มีใครเขาทำกันดังนั้นมันดูเฟกไปผมก็จะตัดออกนะครับ เนี่ยอย่างท่านนี้นี่ถ่ายที่หมายเลย เห็นไหมถ่ายรูปคู่คนปากมีปลากัดเหยื่อนะครับ อันนี้ได้ในการสุ่มนี้ได้เลยคาปากอย่างนี้ได้เลยนะครับ ตัวเล็กตัวใหญ่ได้หมดเนี่ยได้เลยนะครับ เนี่ยลงคอนี้ได้เลยนะครับ ได้หมดเลยนะครับ นี่ก็ได้นะครับ อย่างเงี้ยไม่ได้นะครับ เพราะว่าไม่ได้ถ่ายคู่รูปคน โอเค รู้เรื่องแล้วเนาะ อ่ะแล้วก็มาอยู่ที่วงล้อนะครับ วงล้อนี้จะเป็นรายชื่อของคนที่ส่งผลงานและทำตามกฎถูกทั้งหมดนะครับ สังเกตจะมีชื่อซ้ำเยอะเพราะเขาส่งบ่อยและทำถูกตามกติกาก็จะขึ้นมา สมมุติส่ง1โพสต์ก็มี1อันส่ง10อันก็มี10รายชื่อเรา stop ดูนะครับ จะเป็นรายชื่อตั้งแต่วันที่13กุมภาพันธ์จนถึงวันนี้นะครับ จะมีอยู่นี้หมดเลยว่าแล้วมาสุ่มหาผู้โชคดีกันครับไป ยินดีกับคุณ อะไรเนี่ย คุณณัฐพัฒน์นะครับ ชื่อเฟซนี้นะครับ รายงานตัวมาเลยนะครับ รายงานชื่อที่อยู่มาเลย เสียค่าจัดส่ง50 บาทแต่ถ้าอยู่ใกล้ๆ มารับไปเลยไม่เสียค่าส่งใดๆทั้งสิ้น รับเจ็ทเข้ดูไป 1 ตัวตัวแจกนะครับสุดท้ายนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe X2 ก็มีขายกบติดปีกก็มีขายสั่งจองมาได้ที่ AjFrog FC ป้าย